กับสวัสดีกับสวีดัตทุกคนนะครับผม นี่ครับผมเสื้อเดิมอะไรอันเดิมหมดนะแต่เป็น EP ที่2ครับทุกคนนี่ครับผม EP ที่2นะเราจะไม่เล่นด่าน ต่อไปกันเลยนะครับผม เอาให้ถึงไอ้ตัวใหญ่เนี่ย มันขโมยไข่เราไปเนี่ย มาเจอกันและจะได้ตัวอะไรใหม่ๆด้วยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวอะไรมาใหม่ๆอ่ะนะทุกคน แต่ผมมีเพื่อนคู่ใจไว้ละ EP นี้มีเพื่อนคู่ใจนะทุกคน ดูดิเพื่อนคู่ใจผม เฮ้ย ดูอันนี้ดิทุกคน ดูดิ นี่ใส่มงกุฎแล้วอ้าวเว้ยเอาเรื่องเว้ย เอาตัวนี้ไปก่อน ยา ปิ้วฟู ยังไงยังไง ได้เปล่าได้เปล่า ได้เปล่านั่นไง บอกแล้วมันได้ เอ๊ะ ผมจะเอาตัวนี้แหละ เสยเลย เสยเลยเสยข้างล่างเสยข้างล่างเสยข้างล่างพึบ ปากเขาให้ ชิวๆอะครับ คือแบบว่ามันชิวๆนะ ต่อไปเป็นด่านที่7นะทุกคนด่านที่7กับ Angry Birds EP 2ดูในภาพอะไรมันก็สวยขึ้นนะ Angry Birds เนี่ย มันก็แบบเขาผมว่าเขาพัฒนาขึ้นนะ ปึ๊บ แต่เล่นยากเหมือนเดิม ลันลันลาฮะลันลันลา ชนะครับ โอเคเราต้องเล่นอันนี้แล้วนะ ว้าฟิว เล่นยังไงดีนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า ลุ้น นึกว่าจะแพ้แต่ก็ชนะ นึกว่าจะแพ้แต่ก็ชนะโอเคทุกคนเราจะได้ของเล่นชิ้นใหม่ เอาตัวไหนดี ตัวไหนดีทุกคน ผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้เว้ย ปากครอบตัวยักษ์ไอตัวระเบิด ไอตัวระเบิด มาดูดิ อันนี้คือเรารู้อยู่แล้วนะตัวระเบิดมันมีไว้ทำอะไรอะ โอเค มา ตุ้ม ตุ้ม เสร็จสมบูรณ์แบบ ชิวๆอะครับ ได้ตัวระเบิดมาใหม่ อันนี้เหมือนแบบมันเดินทางไปไวมากเลยเนี่ย แป๊บๆดูดิแป๊บๆเราจะแบบจะถึงหัวหน้าใหญ่แล้วอะ โอเคผมใช้นี้น่ะ เอาตัวใหญ่มาดีกว่า ทีเดียวไปเลย นี่ แล้วไงครับเดี๋ยวเจอตัวใหญ่ผมอ้าว ใช้ตัวใหญ่ไม่ได้อีกไม่มีตัวใหญ่ อย่า พลังคืนเต้า แองกี้เบิร์ด ค่าได้ตัวเดียว แพ้เลย เอาเว้ย ตัวใหญ่ยักษ์ระเบิดเถิดเทิงตูม ยังไง ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือล่ะจ๊ะ ยังเหลือล่ะจ๊ะนี่เหลืออีกเหรอ ที่จริงไม่น่าจะมีเหลือนะทุกคน เฮ้ยได้3 ดาว อะไรไม่รู้นะทุกคน แต่รู้แบตผมจะหมด โอเคเดี๋ยวผมต้องปิดตรงนี้นะมันน่าจะเชื่อมต่อจาก Facebook โอเค อะไรครับเนี่ย เฮ้ยของเล่นมาใหม่ว่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคนครับมาแล้ว ผมใช้นี้เลย น่าจะมีประโยชน์ต่อเราเยอะที่สุด ไปเลยเพื่อน ว้า ไม่เดิน หมูมันตลก ตลกหาอะไรตลกหาอะไร ตูมตลกเหรอ ตลกเหรอ มันตลกแล้วเหรอ ขอโทษนะ พูด เน่ ชนะนะชนะนะ3 ดาว บอกเลยว่าต้อง3 ดาวต้อง3 ดาวเท่านั้น บูบู โอ้โห เวล4ละ มาแล้วครับผม ทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงด่านที่10กันแล้วนะครับผมเราก็เข้ามาที่ด่านที่10กันแล้วนะเชียทุกคนเมื่อกี้นี้ที่ผมห่างหายไปไหนก็แบบว่า หลงลืมมานะครับผมห่างหายไปไหนก็ไม่รู้นะ นี่ผมไปอัปเดตอันนี้มาครับผมเวล5เวล15แล้วทุกคนดู ความระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เวล15ของผม อย่าโหแล้วดู ปัง ทีเดียวอะครับ ไม่ต้องพูดเยอะทีเดียวอะครับ นี่ตัวพ่อเหรอ มา ปัง โอ้ยแบตผมจะหมดชิบหายแป๊บนึง ก็ได้ แน่นักเหรอ แน่นักเหรอ เจอตัวนี้ไหมน่ะจะว่าไง ดูแล้วผม สเต็ปมา ปากเขาให้ ทีเดียวตายอะครับ นวม โอ้โดนขโมยอีกแกโอ้โหอะไรครับเนี่ย